ไม่มีตังค์สักบาทเลยตั้งแต่ช่วงโควิดมานี่แทบไม่ค่อยได้ใช้เงินสดเลยเนี่ยมีติดตัวอยู่50 บาท มาก แต่ผมจะบอกให้ว่า คนส่วนมากมาไหว้แต่หลวงปู่เอี่ยมจริงๆแล้วเขายังมี รูปหล่อหลวงปู่กลิ่น กับหลวงพ่อทองสุขอยู่ในมุมนู้น นะฮะน้อยคนจะไปไหว้ท่านแต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไป มาเยี่ยม แผงพระพี่น้อง ชาววัดสะพานสูงไหว้หลวงปู่เสร็จ มานี่ต่อเลย มาเลยนะพี่นะ
ใช่ครับอยู่ต้นหมด ผมไม่รู้ว่าผมใส่ถูกนะ
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับเดี๋ยวเราพา สมาชิกทุกท่านนะครับไปไหว้พระกันดีกว่าวันนี้ผมจะพาไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็อาจจะไป ไหว้พระกันให้อาหารปลาทำบุญทำอะไรกันที่วัดสะพานสูงยังไงติดตามกันแล้วกันนะครับเอาละครับแล้วก่อนจะไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงขาดไม่ได้เลยครับ อาราธนาพระปิดตานั้นไปด้วยเก็บไว้ในเซฟ นะครับวันนี้ได้อาราธนาหลวงปู่ไปด้วย ไปกันครับ ไปครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่อินหลวงพ่อทองสุขที่วัดสะพานสูงปากเกร็ดกันตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเดี๋ยวอาจจะแวะกดตังค์แป๊บหนึ่ง ไม่มีตังค์สักบาทเลยตั้งแต่ช่วงโควิดมานี่แทบไม่ค่อยได้ใช้เงินสดเลยเนี่ยมีติดตัวอยู่50 บาท <laughs> เดี๋ยวแวะไปกดเงินแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญกันนะฮะวันนี้ผมเลือกเส้นทางนะครับจากวงเวียนพระราม5นะครับมุ่งหน้าถนนราชพฤกษ์กระประพฤกษ์เนี่ยมุ่งหน้าไป เส้น345นะครับก็วันนี้ คิดว่าคนน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดขณะวันธรรมดาที่วัดคนก็เยอะอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเชื่อว่าคนจะเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้ โอเคเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดสะพานสู ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โอ้วันนี้คนน่าจะเยอะ นะครับ เรามาตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับเนี่ยดูดิครับพี่เห็นไหมไม่ได้มีงานอะไรนะ วัดไม่ได้มีเทศกาลอะไรนะครับพี่ นะฮะตัวคนเยอะมาก นี่ จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนค่อนข้างจะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ
อุณหภูมิปกติ
ตรงนี้นะครับก็เป็น นี่ บูชาดอกไม้ธูปเทียน ตรงนี้ก็เป็นไหว้หลวงปู่ คนเยอะมาก คนเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นศาลาบูชาวัตถุมงคลนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่น นะครับ คนเยอะมากใครมาก็มาเช่าวัตถุมงคลที่นี่ได้ ก็เนื่องจากวันนี้คนเยอะนะครับเขาก็เลยต้องมาให้นั่งรอ ตามที่ทางวัดเขาได้จัดเตรียมไว้ให้นะฮะเพราะว่าดู แน่นเลย นะครับ คนเยอะมาก แต่ผมจะบอกให้ว่า คนส่วนมากมาไหว้แต่หลวงปู่เอี่ยม จริงๆแล้วเขายังมี รูปหล่อหลวงปู่กลิ่น กับหลวงพ่อทองสุขอยู่ในมุมนู้น นะฮะน้อยคนจะไปไหว้ท่านแต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไป ทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่กลิ่น แล้วก็หลวงปู่ทองสุข ทางส่วนนี้เจดีย์ ที่เขาบอกว่าที่หลวงปู่สร้าง ตะกรุด สร้างยุคสร้างพระเจดีย์คือเจดีย์นี้ นะฮะที่เจอพระปิดตากรุใหม่บรรจุกรุก็บรรจุเจดีย์นี้ นี่เราก็เดินมาบริเวณ ข้างโบสถ์นะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปริมน้ำตรงนี้ก็จะเป็น อัฐิ หลวงปู่กลิ่น นี่นะฮะพระครู โสพลศาสนกิจ ตรงนี้ก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับที่หลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างไว้แต่หลวงปู่เอี่ยมสร้างยังไม่สำเร็จนะครับมาเสร็จเอาในยุคหลวงปู่กลิ่น นะครับก็จะมีประวัติ ก็อย่างที่เรียนไว้นะครับว่าพระปิดตากุใหม่หรือบรรจุกุเนี่ยก็คือ จากเจดีย์นี้นะครับเพราะว่าเมื่อปี 2534 เนี่ยเจดีย์เกิดชำรุด นะครับหรือบางตำนานเขาก็บอกว่ามีเด็กปีนไปเก็บนกเอี้ยงอะไรแล้วก็ไปล้วงเจอพระอะไรก็คือเจดีย์นี้ ตอนนี้บูรณะแล้วก็บูรณะมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าเนี่ยก็คนก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันดีกว่า นี่นะครับสาเหตุที่วัด ชื่อวัดสะพานสูงเพราะเดิมทีเนี่ยวัดเรา เขาชื่อวัดสว่างอารมณ์ นะครับแต่เนื่องด้วยปีพ.ศ. 2460 กว่านะครับ สังฆราชในยุคนั้นถ้าผมจำไม่ผิดผ่านมาเจอสะพานสูงอันนี้ นะฮะท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เรียกชื่อวัดใหม่เป็นวัดสะพานสูงเนี่ยจนเรียกมาจนปัจจุบันนี้ อันนี้คือคลองพระอุดมไปหน่อยหนึ่งก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว นี่เรามาหน้าน้ำพอดี ปกติน้ำจะไม่เยอะขนาดนี้ มาเยี่ยม แผงพระพี่น้อง ชาววัดสะพานสูงไหว้หลวงปู่เสร็จ อันนี้ต่อเลย มาเลยนะพี่นะ
นี่จันถันนี่องค์นึงมันไม่ค่อยไอ้นี่นะจันถัน
จันถันวัดอินทร์ อย่างนี้เท่าไหร่พี่
20,000ครับ
อันนี้มันนอกพรรษาใช่ไหม
นอกพรรษา ไม่ควร ตัว6,000ตัวส่วนเล่นกัน25 20อะไรเนี่ย
ที่อันนี้ฮะ ตา
นี่เหรอ
นี่ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
25,000
พวกนี้มันอ่อนน้ำมันไปหน่อย10,000 กว่าบาทได้ไหมพี่
ได้
15,000ได้ไหม
15,000ไม่ได้ ต้อง19
อ้าวหลวงพ่อนี้อันนี้หลวงพ่ออะไร
เนี่ยครับ คุณพ่อสุกกระมังหาแดงครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมเปิดไว้17,000นะ แชมป์เลย
เดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวเดินชมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดินมาดูใหม่
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมครับ
ฝนตก แบงค์ปากเกร็ด
ไม่ย่อย
ดีดิไม่แพงเลย
ไม่ได้อะไร นี่ได้นี่มาพี่
อะไร
ทีเด็ด
โอ้โหทีเด็ดอีกแล้วอยู่แน่ทีเด็ด
สองถัง มา
นี่ที่นี่เราเปิดทุกวันไหนนะ
ทุกวันเลยพี่
แต่ว่าถ้าคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยนะ
ใช่คนเยอะ ใช่
คือน้องไปอยู่ทุกองค์
คืออุดหนุน อุดหนุนน้องตลอด
อันนี้รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหน
เนี่ยพี่ที่ นี่เป็นรุ่น 25 พี่
นี่ present หน่อย เสาห้านี่สร้างปีอะไร
ปี53พี่
อ๋อที่ว่า
มีสองพิมพ์พี่
ที่ว่าถอดพิมพ์เอาหลวงพ่อทองสุขมาถอดพิมพ์นี้นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่
ใช่แล้วก็ทะลุหลังแตก
แล้วอย่างนี้ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดสมมติคนเจตนาไม่ดีคนขายยัดหลวงพ่อทองสุขมีวิธีไหนแยกบ้าง
โอ้ยมีพี่
แยกยังไงบ้าง
แค่ตะเข็บก็ไม่ได้นะพี่ใช่
เป็น อ๋อโอเคตะเข็บคนละยุค
ใช่
นี่นะตะเข็บพระคนละแบบกันนะเดี๋ยว
ใช่
บางทีเทปนี้มันอาจจะอยู่นานนะอีก10 ปี20 ปีเดี๋ยวเขาพิมพ์นี้ไปขายยัดเป็นหลวงพ่อสุขนี่นะตะเข็บไม่เหมือนกัน
แล้วก็รูด้วย
หลวงพ่อสุข นี่ไงมีรู
รูงัดพิมพ์
อ๋อมีรูงัดพิมพ์ตรงนี้มีปะ
ใช่ มีหมดพี่พวกนี้แต่พวกนี้คือรักไหมนี่ใช่อย่างพวกนี้มีรูเสาห้าหลังแตก
ตรงนี้ไม่มี รักมันคุมไปแล้ว นี่จะมีรู 25เอาอันนี้ถอดพิมพ์ชะลูดหลังแตกเนี่ย
ใช่พี่
นี่
แต่เอกลักษณ์กับโคแบบกันก็คือเขาถอดมาใหญ่เลย
ดู องค์นี้จะใหญ่หน่อย
ใหญ่เลยใหญ่
พระเนี่ยที่ถอดเนี่ยสองแบบไม่เล็กก็ใหญ่
ใช่
แต่องค์นี้ใหญ่เลย แต่ก็ชุดนี้ก็จะรวบรวม มวลสารของหลวงพ่อทองสุข
มีผงทุกพิมพ์ด้วยใช่
ไว้ทั้งหมดเลยนะ
แจ๋วเลย
แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมตังน้อยวันนี้พลังอ่อน จะกลับก็กลับไม่ได้เหมือนหลวงปู่จะให้อยู่นานๆฝนตก พลังอ่อนแล้วเลยลูกพี่
กิ่งมันนะ โอ้มันตัดห่วงบนนะพี่ ตี30,000ไม่ได้แพง
พรุ่งนี้ปี 2500อยู่แล้วนะ
คุณ17เอาไป17.5
นี่ โดนมันเลยดีกว่า
เขามีจุ่มตอนนี้มันหน้าเดียวนะ ลดได้เท่าไหร่พี่
ก็บอกกำไร500
จบ
อืมนี่ต้องอย่างนั้น
วิ่งวิ่งเคาะมีกระดิ่งเปล่า
หลวงพ่อทองสุขเป็นพระที่น่าใช้นะพี่นะสมัยก่อนซื้อพี่เหน่งนะ150,000ไม่200 องค์ เดี๋ยวนี้แสนวันนั้นซื้อ100,000ได้จะไม่ถึง10
เยอะแยะเลย
องค์
เช้ากายเข้ามาอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะโหแพง
แจกแม่ครัว
เขาบอกยังไม่เจอกับพี่เลยแต่ก็กลับไปแล้ว
ใครฮะ
เป็นหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ใบลานสองหน้า
มีอะไรอีกอะ มันเป็นหนัง อันนี้มันเป็นนี่เนี่ย
มีแต่ของสวย
นี่หัวปลด หัวปลด
คนหลดนี่สมัยก่อนหนังสือเล่มเก่าลงเป็นภูกิจนะพี่นะ
ใช่จะเล่นบุกิน
แต่ว่ามันไอ้นี่พี่แม่พิมพ์มันบังคับ
อืม
พี่แล้วสีแดงนี่ครับ
เอาไป 15แล้วกัน
อืม
ไม่มี ที่ไหนสวยกว่านี้แล้ว
30,000แล้วกันพี่สององค์
อืมนี่ไง โอ้โห
จบ
30,000
ต้องจบแล้วพี่
ไม่ไหวนะ30,000 ขาดทุนนิดนึง
เอานะ อันนี้ สององค์ล่างนี่มัน
นี่เหรอ
ใช่นี่สอง
นี่เหรอนี่เหรอ
เขาไม่ได้เปิดให้แชร์
ไอ้กึ่งของล่ำ
แต่ของเราเขาเปิดให้แชร์เลย
ของแห้งดิ 15,000ครับ
อันนี้ข้างหลังมันขยื่นอยู่นะพี่นะ
ใช่ครับมันต้องขยื่นอย่างนี้
พระดูง่ายจริง
ดูง่าย
เจอคนไม่เป็นแม่งสวดอีก
ใช่
แต่แท้ดูง่ายเลย
โอ้โหแท้ดูง่ายแห้งแห้งแกกเลย อันนี้มันสภาพแข้งตรงนะน่าจะเป็นสภาพแข้งตรง
พวกนี้มันอยู่ในตระกูลยุคต้นหมดนะ
ใช่ครับอยู่ต้นหมด
ผมไม่รู้ว่าผมใส่ถุงแล้ว
ต้องจบแล้ว30,000เท่าไหร่ไม่รู้พี่
ตีว่า12,000ครับ
12,000
แล้วมันดำๆอ่ะของคุย
10,000แล้วกันพี่
กับมันเมื่อไหร่ถามอ่ะ
จัดไป
ไอ้
นะนี่40,000งงอยู่เดี๋ยวมึนๆ
อืม
พี่7,000แล้วกันเนี่ยพี่รุ่นนี้ โอ้โหนี่เหรียญเก่าไว้พี่
อืมโอเคครับ7,000ได้
หลวงพ่อวรวัดปรมัย
ตัวตีได้
เหรียญโบราณ2476
เป็นตัวตัดกระบอก
เหรี ยญอาจารย์วรนี่เจ้าคุณละโวเสกแต่เหรียญอาจารย์ละโวอาจารย์วรเสกเพราะว่า เจ้าคุณละโวเหรียญตาย
หัวเชื่อม
งงไหม ก็คือว่าตอนที่ทำเหรียญอาจารย์วรเนี่ยเจ้าคุณละโวยังมีชีวิตอยู่ แต่เหรียญเจ้าคุณละโวสร้างตอนท่านมรณภาพแล้วอาจารย์วรเสก
อ๋อ
เหรียญเก่ามาพี่
นี่30,000
30,000ของพี่
อันนี้
20,000
10,000
20,000
ร่วมเยอะๆได้ครับคุณ
50,000ละ
นี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้
7,000กับ3,000นี่
เพื่อ
40,000 50,000ครับพี่
50,000
จัดไปพี่
อ๋อพี่ชายเท่าไหร่บอกพี่อ้วน
เขาบุญเทียมนี่พี่โอ้โหนี่ไม่เต็มเลยเครื่องรางตู้พี่เขาเยอะเลยนะ อันนี้เป็นอาจารย์อ่างนะฮะหรือวัดนี้
อ๋อหลวงปู่อ้อนครับ
อ๋ออาจารย์อ้อน
มีปู่อ้อนกับหลวงตะวาด
อาจารย์อ้อนเก่งมากเลยนะ
ครับ
ท่านยังอยู่นะ
อยู่ครับ
ยังอยู่รูปหล่อเท่าไหร่ครับพี่หล่อโบราณ อ๋อเก๊ขอศึกษาหน่อยได้ไหมพี่
ใช่
นี่เก๊ดีมาก โอ้
นี่มีที่เปรียบเทียบนะครับอันนี้
นี่ แท้ แท้นี่มัน เล็กกว่ากันนิดนึง ถ้าเกิดคนเห็นเยอะๆนะคนเห็นบ่อยๆนะฝั่งนี้องค์นี้เก๊ องค์นี้แท้แล้วก็ อุดดูเนี่ยโค้ดไม่เหมือนกัน โค้ดจะไม่เหมือนกัน โค้ดอันนี้เก๊แท้มันจะเป็นเล็บเหี่ยว ไม่รู้ว่ามันจะซูมไงได้
โค้มจะเป็นริมครับถ้าแพ้ ตอกเป็นริม
นี่ ต่อไปริมๆนะครับ เห็นไหม นี่ผมได้แค่นี้นะ แล้วก็ไอ้รูเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ
อ่า
ทองแดงอุดเนี่ยมันจะไม่กลมบ้องอย่างงี้นี่มันกลมบ้องเลย นี่เห็นไหมนี่กลมบ้องเลยเห็นไหมโค้ดไม่ได้โค้ดไม่เหมือนนี่เก๊องค์นี้เก๊ เทียบให้ดูขอพี่เขาศึกษา ไม่ว่ากันนะพี่นะเอาไว้ศึกษา
ดีแล้วพี่
อย่างนี้แท้ก็น่าจะแสนกว่าบาท สมัยก่อนผมเล่นพระใหม่ๆองค์ละ1,500
ใช่
ผมซื้อ 4,000เนี่ยโคตรแพง
ผมจำได้แต่อ้วนซื้ออะไรสุจิน8,000
พี่ อย่างนี้แพงไหมครับพี่
อืมวันนี้ไม่ใช่
โอ้โหมันเลยเว้ยพี่ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอา20,000ครับ
แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่พิมพ์พ่อทองสุกมั้งพี่
ใช่
เออ เก่า ขอบคุณมากครับ
โอ้โหทำเลขเลย โอ้โห กูกินไงพี่อ้วน ติดตัง
ก็เรียบร้อยนะครับพี่ วันนี้ก็มาอุดหนุน อันนี้หลวงพ่อทองสุข กาลปังหาแดงจะแพงหน่อย ซื้อพี่เขาไป10,000 กว่าบาท ราคานะวันนี้นะอนาคตจะเอามาอ้างอิงไม่ได้นะมันน่าจะแพงกว่านี้
นอนเลย
นี่ก็เป็น หลวงพ่อทองสุขเนื้อแดงเหมือนกันนะพี่นะ อย่างนี้มันเนื้อก็จะออกอมแดงหน่อยนึงเนาะแต่มันหน้าเดียวไงมันเท่ดิเมื่อก่อนเจอเยอะนะ
ใช่ครับ หน้าเดียวหน้าเดียว
เมื่อก่อนองค์ละ1,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้เป็นหมื่น นี่ก็สลูดแขนเอียง เป็นยุคกลาง อันนี้จัมโบ้ฝังตะกรุด
พัน
นี่
พันเท่าไหร่นะพี่ต้องโค้ดผมเท่าไหร่นะ
โอ้โหมาเพิ่งมา นี่ก็หลวงพ่อบุญเทียมวัดลาดหลุมแก้ว
250
อันนี้ซื้อเพราะเหรียญเก่า
2,000
อาจารย์วอนวัดปรมัย องค์นี้เท่าไหร่ดี
ผมตลับ70,000ครับ
อือหือ นี่ผมมีเลี่ยมเดิมๆพลาสติกวัดอยู่เลยนะใช่ไหม
นี่อันนี้มีหลักฐานยืนยัน
เหลืออยู่5 องค์ เออ
<laughs> อันนี้หลักฐานยืนยันสีเขียว
สวยสมบูรณ์
บอร์ดสีเขียว
50,000แล้วกันพี่มา
50,000ไม่โดนครับ
โอ้โหตายแล้ว มีตัวเลขไว้ให้พี่เอาไว้ก่อน
นะ50,000ไม่โดนครับ
นี่สวยนะพี่นะ
นี่ดีกว่าเลยมีคนสวยเลย
ระวังก่อน วันนี้คงจะต้องพอแค่นี้ฝนหยุดแล้วเดี๋ยว ไปหาตังค์ให้พี่เขาก่อนตอนนี้ นะเดี๋ยวลากันไปก่อนนี่ก็อยู่กับพี่ๆเขาใคร
ขอบคุณพี่อ้วนมากครับขอบคุณพี่อ้วนมากครับขอบคุณพี่อ้วนมากครับขอบคุณมากครับ
ผ่านมาก็แวะมาที่นี่ได้นะนี่ <laughs>